สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุทาหรณ์ของคนไทยที่เป็นคนขี้สงสารนะครับก็ชอบทำบุญทำทานโดยเฉพาะการให้ทานพวกขอทานอะไรต่างๆนานา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ประกอบอาชีพขอทานเนี่ยทำไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายเว้นแต่ว่าคุณอาจจะแสดงความสามารถโดยการร้องเพลงแล้วก็เล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเล่นกีตาร์อะไรต่างๆแล้วคนก็อาจจะมาช่วยสนับสนุนอะไรประมาณนี้เพราะว่าการขอทานเนี่ยมันทำให้เกิดช่องทางการทำประโยชน์หรือว่าการโกงการการก็คือคือการที่แบบว่าอาจจะมีบางคนแกล้งทำเป็นอ่าเป็นขอทานทั้งที่ตัวเองอาจจะมีฐานะดีอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ป้องกันกันไว้แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยคนไทยเนี่ยก็อาจจะมีทำบ้างอยู่แต่ที่แบบเยอะๆเลยนะครับก็จะเป็นพวกต่างด้าวโดยเฉพาะขอทานเขมรต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับเขาก็อาศัยช่องทางนี้ทำแต่ว่าไม่แคล้วก็คือมันก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นหลายคนอาจจะตกใจนะครับว่าโอ้โหทำไมขอทานได้เงินเยอะคือมันก็มีคำกล่าวที่ว่าขอทานเนี่ยเงินเก็บเยอะมากๆขณะที่คนให้ทานเนี่ยมีเงินแค่ติดกระเป๋าร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้ล่าสุดนะครับก็เรียกว่าเป็นการทลายแก๊งขอทานเลยทีเดียวเป็นแก๊งขอทานต่างด้าวแถมมีคนไทยซึ่งเป็นคุณยายอายุเยอะแล้วด้วยร่วมแจมนะครับเงินเนี่ยเยอะมากๆคือเงินเป็นล้านสำหรับเงินในบัญชีนะครับแล้วก็เงินสดๆเนี่ยสามแสนโดยรายงานข่าวนะครับก็แจ้งว่ากลางคืนของวันที่สิบสองธันวาคมทางตำรวจเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดการในเรื่องนี้ ก็มีทั้งตำรวจแล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของกรุงเทพมหานครส่วนที่กำลังกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งคุณกรุงเทพมหานครและสน.ลุมพินีลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่เศรษฐกิจสุขุมวิทชั้นในตั้งแต่แยกอโศกไปจนถึงย่านนานาเนื่องจากว่าประชาชนแจ้งเบาะแสว่ามีกลุ่มขอทานจำนวนมากเข้ามากระทำการขอทานในพื้นที่ดังกล่าวส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคนไทยจากการลงพื้นที่ตรวจสอบสามารถจับคนไทยแปดคนเลยนะครับในฐานความผิด การกระทำอันเป็นการขอทานและจับคนต่างด้าวเป็นเขมรสองคนก็เป็นชาวกัมพูชาครับแต่ลาวหนึ่งคนแล้วก็เมียนมาหนึ่งคนในฐานความผิดเป็นคนต่างด้าวเดินเข้ามาเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตและกระทำการอันกระทำการอันเป็นการขอทานและจับครั้งนี้พบผู้ต้องหาหญิงไทยคนหนึ่งนี่ก็เอาแค่ยกตัวอย่างแค่เป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งครับมีเงินสดที่ได้รับจากการขอทานเก็บสะสมไว้ที่ตัวจำนวนกว่า สามแสน บาทพบสมุดบัญชีธนาคารมีเงินฝากประมาณหนึ่งล้านบาทจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดให้พนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีดำเนินการตามกฎหมาย นี่ก็เป็นกลุ่มที่เป็นขบวนการนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคนไทยเอาด้วยโอ้โหไม่น่านะครับไม่น่าทั้งทั้งที่น่าจะรู้กฎหมายหรือว่าอะไรอยู่แล้วต่างชาติก็เอาด้วยเหมือนกันนี่ นี่นะครับ นี่คือเป็นจำนวนเงิน อ่าแล้วก็มีคนนี้ครับเขาชื่อยายกิม ซึ่งตำรวจตรวจสอบแล้วมีเงินฝากประมาณหนึ่งล้านบาทเลยแล้วก็มีเงินสดพกติดตัว สามแสน ส่วนบทลงโทษนะครับโอ้โหต้องบอกว่าน้อยนิดเหลือเกินก็คือเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทอ่าคือเรื่องเงินวันนี้ก็ได้มาแล้วไม่รู้จะยังไงนะจริงๆน่าจะมีการบทลงโทษที่รุนแรงกว่านี้สักนิดนึงอย่างเช่น อ่าก็คืออาจจะแบบทั้งจำทั้งปรับก็ว่ากันไปนะครับโอ้โหแต่คุณยายก็แหมเล่นง่ายเหลือเกินแล้วแถมเอาแก๊งต่างด้าวมาช่วยในการขอทานด้วยก็เป็นไปตามนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าอยากจะหยุดวงจรอะไรพวกนี้เนี่ยก็ตามนั้นเลยไม่ต้องไปให้เพราะว่าคนที่ขอทานเนี่ยเขา วันๆเนี่ยมีคนเดินผ่านไปผ่านมาให้เขาเยอะแยะนะครับขณะที่คนให้อย่างเงินติดตัวไม่ใช่หรอกแต่คนที่ได้รับนี่สิโอ้โหรวยกันเลยนี่ก็เป็นสาเหตุที่คือผมเชื่อว่าเนี่ยพวกต่างด้าวโดยเฉพาะเขมรเนี่ยเขาถนัดเรื่องนี้อยู่แล้วเขาก็คงได้ยินกิตติศัพท์ว่าคนไทยใจดีก็มาแล้วหนักๆคนไทยก็เอาบ้างเพราะคนไทยก็คือคงได้เห็นข่าวแหละว่ามีต่างด้าวเขมรหรือต่างมี พวกต่างด้าวอะไรต่างๆมาขอทานงานง่ายดีก็เลยซะเลยแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยแบบอายุยังน้อยคงยากคุณยายก็เล่นง่ายนะครับคิดว่าตัวเองคงเข้าทางแหละก็จัดซะเลยก็เป็นไปตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ